สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว BOON News ครับในวันนี้ตรงกับวันพุธที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมรณกร อิ่มกำชัย และทีมข่าว BOON News ครับ สำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage BOON News นะครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BOON News Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวด้วยครับ ก่อนที่เราจะมาติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่เพื่อเกื้อกูลต่อการหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่า สุดยอดปาฏิหาริย์ ใจหยุดเป็นสุดยอดของปาฏิหาริย์เป็นสิ่งที่ชาวโลกทุกคนสามารถทำกันได้ ศึกษาเรียนรู้กันได้ เป็นวิชาที่เป็นของกลางของโลกไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนก็เรียนรู้กันได้ ถ้าทำใจให้หยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นใจหยุดเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราเป็นผู้มีอานุภาพมีความบริสุทธิ์เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความดีมีกำลังใจไม่สิ้นสุด ผู้รู้ถึงได้กล่าวว่า อยากได้กำลังกายต้องเคลื่อนไหวแต่อยากได้พลังใจต้องทำใจหยุดนิ่ง ใจที่หยุดนิ่งจึงจะมี power จะนึกคิดสิ่งใดก็สำเร็จสมปรารถนา ดังนั้นให้หมั่นฝึกใจให้หยุดนิ่งกันทุกๆวันนะโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญนะครับหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่อำเภอคลองหลวงพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายครับได้ร่วมกันจัดโครงการปฏิบัติธรรมบวชอุบาสิกาแก้วเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันแม่แห่งชาติณอาคาร หนึ่งร้อยสิบห้า ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายครับ โดยภายในพิธีเปิดงานนะครับได้รับเกียรติจากนางสาวนวลนิชหงส์วิวัฒน์สมาชิกวุฒิสภาเป็นประธานในพิธีจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยและเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นนางสาวอภิสราเกตอินนายอำเภอคลองหลวง ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ถวายพานดอกไม้ธูปเทียนแพรสักการะ แด่พระเดชพระคุณพระพรหมดิลก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดสามพระยา พระศรีลาจารย์ จากนั้นนะครับนางสาวบุญจันทร์บ่อไทย กรรมการมูลนิธิธรรมกาย ได้กล่าวถวายรายงานการขับเคลื่อนโครงการ ก่อนที่นายอำเภอคลองหลวงจะกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นผู้เข้าร่วมโครงการได้กล่าวคำขอบวชอุบาสิกาแก้ว โดยมีสมาชิกวุฒิสภา และนายอำเภอคลองหลวงเป็นผู้แทนนำกล่าว เมื่อกล่าวคำขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตแล้ว ทุกท่านได้เข้ารับผ้าสบายแก้วจากท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ การบวชอุบาสิกาแก้วถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มั่นคงและก้าวไกล เนื่องจากพลังของผู้หญิงเป็นพลังบริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ เป็นดุจดังสำลีหุ้มเหล็กกล้า ดูละมุนตาแต่ทว่าจิตใจเข้มแข็ง ที่สามารถขับเคลื่อนการพัฒนาสังคม ประเทศชาติ พระพุทธศาสนา และสร้างสันติภาพภายนอก ที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจให้เกิดขึ้นในโลกได้อีกด้วย อีกทั้งยังเป็นการสนองพระราชศรัทธาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา เพื่อให้ประสบนิกรได้เข้าถึงหนทางแห่งการดับทุกข์ และพบกับความสุขสงบภายใน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตที่เจริญมั่นคงและรุ่งเรือง สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมบวชอุบาสิกาแก้วนี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอคลองหลวง ได้ศึกษาและฝึกปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งได้ร่วมกันทำทาน รักษาศีลแปด และการเจริญสมาธิภาวนา เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นอุบาสิกาแก้ว ผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่านั่งใกล้พระพุทธศาสนา และพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงครับ
อยากจะ บอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นพลังที่สำคัญนะคะที่จะช่วยฟื้นฟูศีลธรรมนะคะและที่สำคัญก็คืออยากจะให้ทุกคนนะคะได้สร้างสังคมที่สงบสุขนะคะโดยเฉพาะประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเมืองพุทธนะคะเรามีพระศาสนาเป็นศูนย์กลางนะคะในการยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะก็เชื่อว่า ถ้าเราได้นำหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะทำให้เกิดความสุขจากภายในนะคะแล้วก็จะเป็นความสุขส่งต่อไปถึงคนรอบข้างนะคะแล้วก็ที่สำคัญต่อไปมากที่สุดก็คือความสุขความสงบความร่มเย็นเนี่ยก็จะแผ่คลุมไปทั้งประเทศไทยของเรานะคะสังคมเราก็จะน่าอยู่ค่ะสำหรับโครงการบวชอุบาสิกาแก้วนะคะก็ได้รับเมตตาจากวัดพระธรรมกายนะคะมูลนิธิธรรมกายที่ช่วยสนับสนุนนะคะจัดสถานที่ต่างๆนะคะให้กับ ผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมในโครงการนี้นะคะทุกทั้งสามวันนะคะแล้วก็คณะพระอาจารย์ที่เมตตาลงเทศด้วยนะคะก็เชื่อว่าประชาชนที่ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะได้รับฟังนะคะธรรมะดีๆแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ในการมาร่วมงานในครั้งนี้ก็ได้รับทั้ง ธรรมะนะคะ เจริญศีล เจริญธรรม เจริญภาวนาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออ่าได้เหมือนกับเป็นการสร้างมหากุศลนะคะ เพื่อถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นการตอบแทนพ่อแม่ด้วยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นเราเกิดเป็นลูกสาวนะคะ เราไม่ได้มีโอกาสที่จะบวชทดแทนพระคุณแม่ เพราะฉะนั้นคิดว่าการบวชอุบาสิกาแก้วเป็นเหมือนเป็นโอกาสสำคัญที่เราจะได้ทดแทนบุญคุณแม่ค่ะ ก็จะนำคำสอนของหลวงพ่อนะคะ ที่หลวงพ่อท่านเทศน์นะคะ หลายๆท่านก็จะนำไปใช้ในการครองตนครองคน แล้วก็ครองงานรวมถึงเอาไปถ่ายทอดให้แก่ลูกศิษย์ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับนั่นก็คืองานบุญใหญ่ที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีนะครับมีการจัดกิจกรรมในวันธรรมชัย วันแห่งการประกาศชัยชนะของผู้ชนะโดยธรรมภายในงานก็มีพิธีทอดผ้าป่านะครับเพื่อสร้างอาคาร แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธรรมชโย อีกทั้งยังได้ร่วมสมทบกฐินวัดพระธรรมกายและกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดครับครั้งที่หนึ่ง ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโยครับได้เดินทางมาร่วมกันสั่งสมบุญอย่างตลอดต่อเนื่องและก็เพื่อน้อมบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวันธรรมชัย แต่ละท่านก็มีความตั้งใจนะครับทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจแล้วก็กำลังทรัพย์นะครับอย่างเต็มที่เต็มกำลังเพื่อร่วมกันสานต่องานของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายและบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโยครับในวันนี้ BOON NEWS มีบทสัมภาษณ์ของคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนผู้ใจบุญใจดีที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญในวันนั้นความปลื้มปิติใจจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
ดวงใจมุ่งตรงที่บุญใหญ่ ทุ่มสุดกำลังไม่หวั่นไหวณที่นี้เวลานี้ คือบุญที่สร้างไว้ ด้วยกำลังด้วยหัวใจเธอและฉัน
ทุกอย่างที่เราทำในการคุดสร้างคุณงามความดีหมดเนี่ยก็เป็นการแสดงถึงการชนะโดยธรรมนะครับ การชนะโดยธรรมนั้นก็จะหมายถึงท่านอยากจะให้ลูกๆเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงความสุขภายในแล้วก็เอานำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่สำคัญในวันสำคัญครั้งนี้เนี่ยเราก็จะได้ทอดผ้าป่าเพื่อมาสร้างอาคาร แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธรรมชโยอาคารนี้ก็จะเป็นอาคารที่จัดนิทรรศการเป็นงานเหมือนเอ็กซ์โปทางศีลธรรมให้กับชาวโลกทุกคนนะครับจะได้เข้าใจถึงความรู้ความจริงของชีวิตโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยต่างๆหรือแม้แต่บริษัทห้างร้านก็จะมีการสั่งสอนในเรื่องของการใช้วิชาชีพต่างๆนะครับแต่ผมคิดว่าวิชาชีวิตอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนหรือสำคัญมากกว่าการสร้างวิชาชีพด้วยซ้ำไปนะครับนอกจากนี้ก็ยังเป็นปัจจัยสำหรับการทอดกฐินให้กับ สามหมื่น วัดทั่วไทยด้วยนะครับก็วันสำคัญต่างๆที่เนื่องด้วยหลวงพ่อก็จะเป็นงานบุญใหญ่ๆที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างบารมีกันต่อเนื่องตลอดนะครับ
เข้าวัดตั้งแต่ อายุเก้าขวบค่ะ ก็ถือว่า มีมีคำสอนของหลวงพ่อที่เลี้ยงดูเรามาจนเราโตถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็ถือว่าเราเนี่ยเป็นทั้งลูกศิษย์ เป็นทั้งลูก ถ้าเรามั่นใจว่าถ้าเราเป็นอย่างเงี้ย งานของท่านเราก็ต้องเต็มที่เราก็ต้องทำ ทุกงาน แล้ววันธรรมชัยอ่ะมันเป็นงานแรก แล้ว เราจะให้ท่านคอยทำไมเราก็ เราก็ทำก่อน ตั้งใจที่จะเป็น ประธานกฐินทุกปีอยู่แล้ว แต่ว่าคราวนี้คือกฐินน่ะ กฐินที่เราแบบ ทำทีเดียวเลย สามหมื่นวัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบโอ้มันใหญ่มาก ก็เป็นอะไรที่หลวงพ่อท่านก็มีบุญที่ใหญ่ขึ้น ทำให้เราได้ปลื้มมากขึ้นมากขึ้น
ความตั้งใจก็คือต้องมาร่วมงานนี้เนื่องด้วย ครูบาอาจารย์นะฮะ พระมหาปูชนียาจารย์ที่เรา เคารพอย่างยิ่งนะครับท่ามกลางกระแส ของศรัทธาที่สั่นคลอนศรัทธาต่อผู้คนชาวพุทธ จากเหตุการณ์ต่างๆรอบข้างเนี่ย ความสั่นคลอนไม่สามารถเข้ามาถึงกลาง ของลูกๆได้นี่คือเหตุผลว่าทำไมลูกๆจึงมาด้วยความยินดีมาด้วยความพร้อมมาด้วยความเบิกบานเพื่อที่จะมาร่วมงานในวันนี้เพราะ ธรรมะที่พระเดชพระคุณได้ พร่ำสอนลูกๆและก็พวกเราก็น้อมนำมาปฏิบัติความหยุดความนิ่งนี่แหละคือความสำเร็จ ที่ทำให้เรายังยืนหยัดที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ไม่มีคำว่าผิดหวังเลยนะครับในทุกๆโปรเจกต์ในทุกๆกิจกรรมที่หลวงพ่อ รังสรรค์ขึ้นมาเราทุ่มเทเต็มที่แล้วเราก็ทำไปทั้งที่เราอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ณวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่หลวงพ่อทำเนี่ย ปรารถนาเพื่อมวลมนุษยชาติการที่มีอาคาร แปดสิบสอง ปีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยแหละคือจุดที่จะทำให้การเผยแผ่ธรรมะในเรื่องของ เยาวชน เข้าไปอยู่ในใจเยาวชนได้ง่ายขึ้นนะครับด้วยสื่อ เอ ไอ นะครับจะเป็นภาพสามมิติสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ง่ายและเร็ว
ตัวลูกเองก็มีความปลื้มใจค่ะ เพราะว่าก็ได้เข้าวัดตั้งแต่มัธยมก็ตอนนี้ก็ผ่านมาสิบกว่าปีอะค่ะ ก็อาจจะมีบางบางช่วงที่ลูกไม่ได้มาวัดบ้าง แต่ว่าเมื่อกลับมาทุกครั้งอะค่ะ มันก็รู้สึกว่าเหมือนได้กลับบ้าน แล้วก็มาทุกครั้งก็จะรู้สึกใจฟู แล้วก็มีความสุขสงบภายในค่ะ แล้วก็ในช่วงเข้าพรรษานี้นะคะ ลูกก็ตั้งใจที่จะนั่งธรรมะทุกวันค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่นั่งธรรมะเนี่ยลูกก็จะเปิดไฟเสียงหลวงพ่อตลอด ก็จะทำให้ใจลูกแล้วก็ได้หยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกายกับหลวงพ่อ ก็จะรู้สึกปลื้มปิติใจค่ะที่ที่ได้เป็นลูกหลวงพ่อ แล้ววันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นวันธรรมชัยนะคะ บรรยากาศภายในวัดตอนนี้นะคะ ทุกทุกท่านเนี่ยกำลังกำลังแบบคึกคักมาก คือก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะโชคดีมากที่ได้ทันบุญนี้นะคะ บุญกฐิน สามหมื่น วัดค่ะ ทุกๆคนที่ที่ได้มาวันนี้เนี่ยได้บุญใหญ่กลับไปกัน สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าบุญ สามหมื่น วัดอะค่ะ เป็นบุญที่ใหญ่มาก เป็นบุญที่หลวงพ่อให้เรามานะคะ ก็คือถ้าไม่ใช่หลวงพ่อนะคะ ก็ก็ไม่มีใครทำได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อหลวงพ่อนะให้บุญนี้เรามาแล้วนะคะ ก็ ลูกๆนะคะ ก็มาร่วมมาร่วมบุญมารับบุญกันเยอะๆนะคะ
ใจได้เห็นเธอก้าวเดิน ใช่ใครจะเดินได้เชิดชัน ต้องปลื้มสุดหัวใจ ไม่ลังเลทุ่มชีวัน บังเกิดบุญอัศจรรย์จงมั่นใจ ทอดพระป่าครานี้ บุญสว่างกลางใจ นึกถึงคราใด ปลื้มใจ เปรมปรี ปีติ เอ่อล้นบุญท่วมท้นทับทวี ได้เดินอยู่ตรงนี้แสนปลื้มใจ ในมหา
ธุดงคสถานพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับได้จัดพิธีทอดผ้าป่าปฐมฤกษ์ถมดินเตรียมพื้นที่ลานธรรมรองรับองค์พระเจดีย์สันติภาพโลกครับ ธุดงคสถานพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีได้จัดพิธีทอดผ้าป่าปฐมฤกษ์ถมดินเตรียมพื้นที่ลานธรรมรองรับองค์พระเจดีย์เพื่อสร้างสันติภาพโลก ภายในงานมีพุทธศาสนิกชนนะครับในจังหวัดลพบุรีและใกล้เคียงมาร่วมกันสั่งสมบุญ โดยประธานผ้าป่านะครับคือกัลยาณมิตรอำนวยกัลยาณมิตรทวีพงษ์ประภาพันธ์และครอบครัว ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตานำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นนะครับได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยประธานผ้าป่าที่นำกล่าวคำถวายผ้าป่าครับทางด้านกัลยาณมิตรราเชนสุขวิทย์และกัลยาณมิตรติ๋วแสนเปาเป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ท่านประธานผ้าป่าพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพและสาธุชนร่วมกันถวายผ้าป่าและปัจจัยบริวารผ้าป่าครับ สำหรับการทอดผ้าป่าในครั้งนี้นะครับเป็นไปเพื่อเตรียมพื้นที่ลานธรรมรองรับองค์พระเจดีย์ที่จะได้ประดิษฐานณธุดงคสถานพัฒนานิคมแห่งนี้ แต่เนื่องด้วยการสถาปนาองค์พระเจดีย์ครั้งนี้มีความจำเป็นต้องถมดินเพื่อปรับพื้นที่และเสริมรากฐานให้มั่นคงต่อการประดิษฐานองค์พระเจดีย์เพื่อสร้างสันติภาพโลกเจดีย์แห่งพระรัตนตรัย เพื่อการขยายงานพระพุทธศาสนา ทางธุดงคสถานพัฒนานิคมจึงได้จัดพิธีทอดผ้าป่าขึ้นเพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่านได้มีส่วนร่วมในงานบุญสำคัญครั้งนี้ และจะได้นำปัจจัยที่ได้จากการทอดผ้าป่าไปใช้ตามวัตถุประสงค์ต่อไป ซึ่งบุญนี้จะมีอานิสงส์ให้ทุกท่านที่มีส่วนในบุญมีที่พึ่งในใจในทุกสถานที่มีความเกษมสำราญเบิกบานในการใช้ชีวิตในการสั่งสมบุญสร้างบารมี มีคนคอยรองรับช่วยเหลือและสนับสนุนทุกย่างก้าวครับ มาต่อกันที่กิจกรรมงานบุญนะครับของวัดไทยในต่างแดนหรือว่าศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศนะครับในช่วง World News ครับ World News นำพาผู้ชมทั่วโลกนะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่แดนอาทิตย์อุทัยหรือประเทศญี่ปุ่นครับนั่นคือกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายโอซาก้าที่ได้จัดขึ้นเนื่องในวันธรรมชัยวันแห่งการประกาศชัยชนะของผู้ชนะโดยธรรมครับ ภายในงานนะครับได้รับความเมตตาจากพระครูวิเทศญาณพิสุทธิ์ครับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้าเป็นประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์และสาธุชนร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร จากนั้นนะครับสาธุชนร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรอารีสกุมาและกัลยาณมิตรสุจินตนาสุมิดะ จากนั้นทุกท่านร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งครับพร้อมทั้งน้อมนำถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีอัญเชิญพานเครื่องสักการะขบวนผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกายประเทศไทย และขบวนผ้าป่าสมทบกฐินสามัคคีธรรมปฏิสังขรณ์วัดพระธรรมกายโอซาก้า พร้อมด้วยขบวนเจ้าภาพถวายใบปวารณาเป็นเจ้าภาพกองกฐินวัดพระธรรมกายโอซาก้า นำโดยกัลยาณมิตรวิภาดาเจริญภูมิกัลยาณมิตรชดารัตน์คาโต้กัลยาณมิตรแก้วตากัลยาณมิตรทาเคชิสุมิดะ และคณะประธานได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี หลังจากนั้นนะครับทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับกุศล ก่อนที่กัลยาณมิตรสุจินตนาสุมิดะและกัลยาณมิตรวงเดือนวงภักดีจะได้นำกล่าวคำถวายเครื่องสักการะ พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์เปิดกรวยสักการะด้านหน้ารูปภาพของหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวันธรรมชัยวันแห่งการประกาศชัยชนะของผู้ชนะโดยธรรม นอกจากนี้ภายในงานยังครับยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ครับพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกายโอซาก้าพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและกล่าวคำถวายสักการะหลวงพ่อธรรมชโย โดยผู้แทนสาธุชนนะครับนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรอารีสกุมา พร้อมกันนี้ได้ร่วมกันรับชมสื่อวิดีทัศน์พิเศษเนื่องในวันธรรมชัย จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับได้เมตตาแสดงธรรมนะครับ โดยได้มีการกล่าวถึงประวัติและปฏิปทาของหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งหลวงพ่อท่านถือเป็นผู้นำแสงสว่างจากดวงตะวันแห่งสันติภาพภายในอันเกิดจากการทำสมาธิ แผ่ขยายไปสู่ดวงใจของผู้ใฝ่สันติภาพทั่วโลก นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้มอบผ้าไตรกฐินให้แก่คณะท่านเจ้าภาพที่ได้ร่วมกันปวารณาเป็นประธานกฐิน นำผ้ากฐินกลับไปอธิษฐานจิตที่บ้าน ก่อนที่จะได้มาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีณวัดพระธรรมกายโอซาก้าซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ มาต่อกันที่กิจกรรมงานบุญนะครับของวัดพระธรรมกายจอร์เจียสหรัฐอเมริกาครับได้จัดพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยและพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยครับ โดยงานบุญครั้งนี้นะครับสาธุชนชาวท้องถิ่นและกัลยาณมิตรผู้มีบุญได้มาร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันโดยมีการกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระรัตนตรัยในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม และเป็นการน้อมบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโยอีกด้วย โดยมีกัลยาณมิตรนิรันดร์กัลยาณมิตรสุภามาศตันทวิวัฒน์กัลยาณมิตรวันแก้วจันเหลืองเป็นประธานจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย จากนั้นเป็นพิธีถวายกิลานเภสัชริยารักษาโรคนะครับโดยมีกัลยาณมิตรสิทธิชัยกัลยาณมิตรภัทรากัลยาณมิตรวินและครอบครัวเมฆพงศาธรเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับโดยมีกัลยาณมิตรภวินกัลยาณมิตรสมพลกัลยาณมิตรดวงชีวันตั้งทวีกูลเป็นประธานนำกล่าวคำถวายครับ พร้อมกันนี้ประธานทุกคณะและสาธุชนได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับ ก่อนที่สาธุชนทุกท่านนะครับจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ จากนั้นในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับได้มีการจัดกิจกรรม Small Group ครับโดยมีพระมหากรกฎกระชชโยครับได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณค่าและเวลาของชีวิต ทั้งยังได้แบ่งปันข้อคิดธรรมะที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเพื่อเสริมสร้างความสุขทางใจให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนครับ จากนั้นเป็นพิธีมุทิตาสการะนะครับหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวันธรรมชัย โดยผู้มีบุญทุกท่านนะครับจากวัดพระธรรมกายจอร์เจียได้ร่วมกันตั้งริ้วขบวนอัญเชิญเครื่องสักการะเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่คณะสงฆ์นำโดยพระครูภาวนาสุทธิวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจียสหรัฐอเมริกาจะได้กราบถวายสักการะเบื้องหน้ารูปภาพของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นนะครับภายในงานยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมแด่หลวงพ่อ โดยมีกัลยาณมิตรภวินกัลยาณมิตรสมพลกัลยาณมิตรดวงชีวันตั้งทวีกูลเป็นประธานทอดผ้าป่าครับ พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันถวายผ้าป่าจากนั้นคณะสงฆ์กล่าวคำพิจารณาผ้าป่า ตามด้วยท่านประธานสงฆ์คือพระครูภาวนาสุทธิวิเทศได้เมตตาเล่าถึงความประทับใจที่ได้เห็นคุณธรรมของหลวงพ่อในสมัยที่ท่านยังแข็งแรงทั้งแนะนำและเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับลูกๆทุกคน พร้อมกันนี้ยังได้อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญลูกพระธรรมทุกท่านที่ได้มาแสดงความกตัญญูกตเวทิตาบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวันธรรมชัยวันแห่งการประกาศชัยชนะของผู้ชนะโดยธรรม ในส่วนของโรงเรียนสอนภาษาไทยในสัปดาห์นี้นะครับได้มีการเปิดคลาสนะครับในระดับ Intermediate ครับหรือระดับกลาง ซึ่งมีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจในการเรียนภาษาไทยนะครับและได้เข้าร่วมเรียนตามปกติครับโดยมีกัลยาณมิตรทาเลธิครับทำหน้าที่เป็นคุณครูอาสาสอนภาษาไทยให้แก่ชาวท้องถิ่นครับ ข่าวต่อไปนะครับชาวอเมริกันได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายเท็กซัสสหรัฐอเมริกามาจัดปฏิบัติธรรมที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับนับเป็นอีกนิมิตหมายที่ดีครับที่มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสหรัฐอเมริกา เมื่อคุณเมโลดี้เบรนครับชาวท้องถิ่นผู้มาร่วมปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอที่วัดพระธรรมกายเท็กซัส เกิดกุศลศรัทธานะครับแล้วก็มีความเข้าใจพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น จากการได้มีโอกาสมาร่วมนั่งสมาธิและร่วมกิจกรรมทางธรรมมาโดยตลอด โดยได้กราบอาราธนาพระอาจารย์นะครับจากวัดพระธรรมกายเท็กซัสไปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลณบ้านหลังใหม่ของลูกชายคือคุณชาลส์เบรน โดยคณะสงฆ์นะครับให้ความเมตตาเจริญพระพุทธมนต์ ก่อนที่ผู้มีบุญนะครับได้ร่วมกันกล่าวคำถวายไทยธรรมและถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยครับ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส รับฟังการบรรยายธรรมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โดยพระอาจารย์ได้อธิบายถึงความหมายและอานิสงส์ของบทสวดแต่ละบทอย่างลึกซึ้ง เช่น บทนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงถึงความเคารพสูงสุด และเป็นบทที่มีพลังในการคุ้มครองป้องกันภัย บทเมตตาสูตรนะครับ ก็เป็นการส่งพลังแห่งความเมตตาไปสู่ทุกสรรพชีวิต บทมงคลสูตรนะครับ กล่าวถึงเหตุที่เป็นมงคลชีวิตที่เกิดขึ้นทั้ง สามสิบแปด ประการ บทชัยมงคลคาถาครับ ก็กล่าวถึงชัยชนะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมานั่นเอง จากนั้นนะครับ พระอาจารย์ยังได้กล่าวว่าพิธีเจริญพระพุทธมนต์และการนั่งสมาธิภายในบ้านนั้น เป็นการชำระล้างพลังงานในพื้นที่ให้สะอาดบริสุทธิ์ สร้างความผาสุกให้แก่ผู้ที่อยู่อาศัย ป้องกันพยันตราย เชื้อเชิญพรมงคลทั้งด้านสุขภาพปัญญาความมั่งคั่งมั่นคงนะครับ แล้วก็ความสามัคคีมาสู่ครอบครัว ซึ่งคุณเมโลดี้นะครับและคุณชาวก็ต่างปลื้มปีติในสิ่งที่ได้รับฟัง พร้อมกับเปิดใจมากยิ่งขึ้นในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็รู้สึกเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับเช่นเคยมาติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญมีที่ใดที่ได้สถิติ สิบ อันดับแรกในช่วง Top สิบ ครับ Top สิบ นะครับจากพื้นที่ในทั่วประเทศไทยกันก่อนนะครับอันดับที่หนึ่งคือจังหวัดศรีสะเกษครับอันดับที่สองจังหวัดมหาสารคามอันดับที่สามจังหวัดอ่างทองอันดับที่สี่จังหวัดชัยภูมิครับอันดับที่ห้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันดับที่หกจังหวัดสุรินทร์ครับอันดับที่เจ็ดจังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่แปดจังหวัดลำพูนอันดับที่เก้าจังหวัดเลยนะครับและอันดับที่สิบจังหวัดสกลนครครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในพื้นที่ต่างประเทศกันบ้างนะครับอันดับที่หนึ่งนำมาเลยคือวัดพระธรรมกายฟลอริดาครับอันดับที่สองวัดพระธรรมกายนิวซีแลนด์อันดับที่สามวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียครับอันดับที่สี่วัดพระธรรมกายไต้หวัน อันดับที่ห้าวัดภาวนานางาโนอันดับที่หกวัดพระธรรมกายโอซาก้าอันดับที่เจ็ดวัดพระธรรมกายบริสเบนอันดับที่แปดวัดพระธรรมกายออสเตรเลียอันดับที่เก้าวัดพระธรรมกายบอกโดและอันดับที่สิบวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟอเลนครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับคุณผู้ชมนับถอยหลังในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายวันอาทิตย์ที่เจ็ดกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่จะถึงนี้นะครับเราจะได้มาพร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเพื่อบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารนะครับโดยเราจะร่วมกันพิชิตชัยนะครับในการฉลองชัยสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่เป้าหมาย เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน หนึ่งแสนแปดพันหนึ่งร้อยแปด จบครับสวดแล้วก็สามารถส่งยอดกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบรท์เตอร์ เวิลด์ ดอท คอม นะครับ ข่าวต่อไปนะครับ กิจกรรมงานบุญเนื่องในวาระ หนึ่งร้อยแปด ปีวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายครับ ดังที่ได้เรียนไปว่าตรงกับวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายนนี้นะครับ วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ วัดพระธรรมกายประเทศไทยมีการจัดกิจกรรมงานบุญ ตั้งแต่พิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พิธีบูชาข้าวพระ พิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอาคาร แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธรรมชโย ทั้งยังสมทบกฐินวัดพระธรรมกายประเทศไทย และสมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดครั้งที่สอง สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หรือที่ผู้ประสานงานบุญของทุกท่านได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวบุญ News นะครับที่นำมาฝากผู้ชมทั่วโลกครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญนะครับเน้นย้ำช่องทางมีดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นที่ Facebook Fanpage BOON News ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าวบุญ News Zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นอกจากนี้นะครับมีการออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวด้วยครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ ความว่า อันทะตมังตถายังโลโภสหเต เมื่อความโลภครอบงำ ย่อมมีแต่ความมืดบอด รณกร อินคำชัย พร้อมด้วยทีมข่าวบุญ News ลาไปก่อนนะครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญ สวัสดีครับ